มาชมบ้านฝรั่งกันค่ะ บ้านฝรั่งปลูกได้มิดชิดเพราะว่า ประเทศเมืองหนาวนะคะ สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แต่ข้างบน คล้ายๆเป็น ปล่องไฟอะค่ะ ปล่องไฟข้างบน เพราะทุกบ้านต้องมีปล่องไฟหมด มันหนาวค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้ว เริ่มเข้าหน้าหนาว ตอนนี้ก็10กว่าองศานี่ วันนี้มีแดดค่ะ เป็นช่วงกลางวัน กลางคืนจะเหลือเลขตัวเดียวแล้ว แต่ยังไม่ติดลบ ค่ะ เขาปลูกกันมิดชิดมากเลย ใช้หินเป็นก้อนเลยค่ะ โปะโปะเป็นคล้ายๆเป็น วอลเปเปอร์บ้านเราอะเนาะ เป็นข้างฝาประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยใช้ดิน ใช้ซีเมนต์ไม่ใช่ดิน ใช้ซีเมนต์กับก้อนหินใหญ่ๆอะค่ะ ก้อนหินแล้วก็ ทำโปะโปะเอา เพราะว่าถ้าอย่างนี้ถ้า มันจะอุ่นข้างในอะค่ะ มันจะอุ่นข้างใน ในบ้านก็ประมาณ 20 องศา ถ้ามันหนาวมากๆ ถ้าหน้าร้อนก็จะสบายแบบนี้ค่ะ ถ้าเขาทำเอาหินทำแบบนี้ เขาจะทำได้นะเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดา เขาบอกว่าอันนี้ปลูก ถ้าเกิดปลูกนานแล้ว สมัยก่อนค่าแรงของสวิตเซอร์แลนด์ยังไม่ค่อยแพง สามารถ ปลูกแบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดสมัยนี้ค่าแรงแพงกว่าค่าวัสดุอุปกรณ์ค่ะ เห็นเขาว่ากันอย่างนั้น สมัยก่อนที่ค่าแรงจะถูกที่นี่ เดี๋ยวนี้ค่าแรงแพงกว่าค่าอุปกรณ์เลยค่ะ บ้านเขาสวย บ้านฝรั่งค่ะ เขาปลูกได้ ทรงสวยงามมากเพราะว่าเมืองหนาว เป็นบ้านมีหลายห้องให้เช่าค่ะ ให้เช่าแล้วก็ วันนี้ มาหาหมอที่นี่ค่ะ มาหาหมอก็เลย อยู่ข้างล่าง รอหมอเพราะว่าที่นั่งจำกัด ถ้ายังไม่ถึงเวลาเข้าไปไม่ได้เลยค่ะ เมืองฝรั่งเป็นอย่างนี้ จะไม่มีที่นั่งรอเยอะเหมือนบ้านเราค่ะ ดูมิดชิดมากเลย อากาศเย็นค่ะตอนนี้10กว่าองศา แต่ดีที่มีแดด ถ้าไม่มีแดดหนาวแย่เลยค่ะเนี่ย ที่บ้านฝรั่งค่ะมิดชิดมิดชิดมาก ต้นไม้เยอะร่มรื่น